ก็วันนี้ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีนะครับ เป็นการเริ่มต้นปีใหม่ แล้วก็เป็นการเริ่มต้น เรียกว่าทศวรรษอีกทศวรรษหนึ่งของ Wall Street English วันนี้ก็เป็นการ ฉลองนะครับ Wall Street English ประเทศไทยครบรอบ 20 ปี แล้วก็ขึ้นปี 21 นะครับ ความพิเศษของงานในวันนี้ก็คือเรามีการเปิดตัว brand ambassador คนใหม่ของเราก็คือน้องอัพภูมิพัฒน์ด้วยครับ
ไหนๆก็พูดถึงน้องอัพแล้วทำไมถึงเลือกน้องอัพมาเป็นแบรนด์พรีเซนเตอร์ของเราคะ
จริงๆ แล้วเหตุผลที่เราเลือกน้องอัพมาเป็นแบรนด์พรีเซนเตอร์ของเรานะครับ เรามองว่าน้องอัพเนี่ยเป็น คนที่มี character เหมือนกับแบรนด์ Wall Street English ก็คือไม่หยุดที่จะพัฒนาตัวเองนะครับ แล้วก็มีพื้นฐานการใช้ภาษาอังกฤษที่ดี ตั้งแต่ เรียนปริญญาตรี เรียนปริญญาโท แล้วก็ปัจจุบันก็เรียนปริญญาเอกอยู่ด้วยนะครับ และในมุมที่เรามองว่าเขามีอะไรมากกว่านั้นก็คือเรื่องของการแสดงงานบันเทิงต่างๆ วันนี้เป็นทั้งนักแสดง เป็นทั้งศิลปิน แล้วก็เป็นเรียกว่าเป็นนักธุรกิจนะครับ มีเจ้าของเป็นเจ้าของบริษัท Just Up Entertainment ของเขาเอง ก็ถือว่าเป็นคนหนึ่งที่มีความหลากหลาย มี character ที่หลากหลาย ซึ่งก็ตรงกับ Wall Street English ครับ เราไม่ได้มองว่าเราเป็นโรงเรียนโรงเรียน แต่เรามองว่าเราเป็นแหล่ง การเรียนรู้ภาษาอังกฤษอย่างมีสไตล์ครับ
Wall Street มีกี่สาขานะคะ
ปัจจุบันนะครับ Wall Street English ประเทศไทยเรามีทั้งหมด 13 สาขานะครับทั้งในกรุงเทพแล้วก็ในต่างจังหวัด ซึ่งก็ถือว่าในเอเชียเราก็เป็น Wall Street English ที่เป็น hub ใหญ่ที่สุดนะครับ นอกจากนั้นในปีนี้เราก็มีแผนที่จะขยายสาขานะครับอย่างน้อยน่าจะเห็นสัก2-3 สาขาในประเทศ แล้วก็ระหว่างนี้เราก็อยู่ในเรื่องของการเจรจาที่จะเปิดสาขาที่กัมพูชาที่พนมเปญด้วยครับ
จุดเด่นของ Wall Street English นะคะมีอะไรบ้างคะ
สำหรับจุดเด่นของ Wall Street English นะครับแน่นอนเรื่องของหลักสูตรการเรียนการสอนนะครับเราได้รับการรับรองมาตรฐานอย่างเป็นทางการนะครับเทียบเท่ากับมาตรฐานระดับโลก เรียกว่า CEFR หรือเป็น Common European Framework of Reference ซึ่งผู้เรียนของเรานะครับจบหลักสูตรของ Wall Street ในเลเวลต่างๆ ก็จะได้รับประกาศนียบัตรนะครับ อันนี้สามารถเอาไปสมัครงานได้ทั่วโลกนะครับ เพราะว่าเทียบเท่ากับมาตรฐานที่เรียกว่าเป็นมาตรฐานระดับโลกนะครับ นอกจากเรื่องของหลักสูตรแล้วสิ่งสำคัญนะครับ เรามอบประสบการณ์ให้กับผู้เรียนทุกๆท่านด้วยนะครับ นอกเหนือจากการเรียนเนี่ยเรามีกิจกรรมนะครับที่จะช่วยพัฒนา แล้วก็เป็นเรียกว่าเป็น co-learning space ให้ผู้เรียนของเราได้มีโอกาส ฝึกการใช้ภาษาอังกฤษอย่างเต็มที่ด้วยนะครับ กิจกรรมต่างๆครบครันเลยไม่ว่าจะเป็น รูปแบบของไลฟ์สไตล์อาทิเช่นนะครับการทำ cooking class การทำแฟชั่นโชว์นะครับ singing contest หรือบางทีทำทริปออกต่างจังหวัดด้วยแต่กิจกรรมทั้งหลายทั้งปวงที่เราทำเนี่ยก็เป็นภาษาอังกฤษหมดครับ
เพื่อเป็นจุดที่ต่างจากสถาบันสอนภาษาอังกฤษที่อื่นเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ คือเราต้องการให้ที่นี่ผู้เรียนเนี่ยได้เรียนรู้อย่างสนุกนะครับ เพราะเราทราบดีว่าเวลาเราเรียนอะไรใหม่ๆเนี่ยมันก็จะเป็นเรื่องที่ท้าทาย แต่เราพยายามจะทำให้เรื่องท้าทายเนี่ยเป็นเรื่องที่ง่ายแล้วก็เรื่องที่สนุกครับ
ครบรอบ 20 ปีนี้มีอะไรเป็นพิเศษไหมคะ
ก็สำหรับการครบรอบ 20 ปีนะครับ แล้วก็ก้าวขึ้นสู่ปีที่ 21 นะครับ ในอีกหนึ่งทศวรรษหนึ่งเนี่ยนะครับ ก็แน่นอนว่าเราได้น้องอัพภูมิพัฒน์นะครับมาเป็นแบรนด์พรีเซนเตอร์ของเรา แล้วก็เราได้อัปเกรดนะครับเทคโนโลยีการเรียนการสอนของเรานะครับให้ทันสมัยมากขึ้นนะครับ รวมทั้งการเปิดคลาสให้ผู้เรียนของเราสามารถเรียนพร้อมๆ กับผู้เรียนทั่วโลกได้นะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นการที่ผู้เรียนของเราจะได้ฝึกการใช้ภาษาอังกฤษอย่างเต็มที่นะครับ พร้อมกับเราได้เปิดสาขาใหม่เมื่อเร็วๆนี้นะครับที่ซีคอนสแควร์ศรีนครินทร์แล้วก็ที่ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตแล้วก็เดี๋ยวรอนะครับการเปิดสาขาใหม่ในต่างจังหวัดของเราในปีนี้อีก 2-3 ที่ครับ
ในปีนี้มีการตั้งนิยามให้กับผู้ที่จะพัฒนาภาษาอังกฤษกับคำว่า go further ด้วยใช่ไหมคะ อยากให้อธิบายของที่มาของนิยามของนี้
สำหรับ ธีมหรือเรียกว่าแคมเปญนะครับที่เราใช้ในปีนี้การเฉลิมฉลองครบรอบ 20 ปี แล้วก็ขึ้นปีที่ 21 ของเราเนี่ยเราใช้ธีมที่เรียกว่า Go Further นะครับหรือถ้า เป็นภาษาไทยเราจะบอกว่าเราเชื่อว่าคุณสามารถไปได้ไกลกว่าที่คุณคิด นะครับเพราะเราเชื่อเสมอว่าศักยภาพของคนเนี่ยสามารถที่จะไปต่อได้นะครับแล้วทักษะภาษาอังกฤษเนี่ยเป็นอีกหนึ่งทักษะที่จะทำให้ผู้เรียนนะครับหรือคนทุกๆคนเนี่ยสามารถที่จะต่อยอด ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการต่อยอดการเรียนนะครับการต่อยอดเรื่องการทำงาน การทำธุรกิจ หรือแม้กระทั่งการเดินทางท่องเที่ยว เพราะฉะนั้นธีม Go Further หรือ เราเชื่อว่าคุณสามารถไปได้ไกลกว่าที่คิด ก็ถือว่าเป็นธีมหลัก และเราพยายามที่จะสนับสนุนให้ทุกๆคนนะครับได้มีโอกาสพัฒนาภาษาอังกฤษกับ Wall Street English ครับ
ค่ะอยากให้เชิญชวนน้องๆนะคะที่อยากจะเริ่มต้นเรียนหรือว่าสนใจเนี่ยอยากจะเริ่มต้นจะทำยังไงได้บ้างคะ
สำหรับนะครับผู้ที่สนใจอยากจะเรียนภาษาอังกฤษก็ขออนุญาตแนะนำเลยนะครับว่าสิ่งแรกเนี่ยควรที่จะถามตัวเองก่อนว่าเป้าหมายหลักในการที่จะเรียนภาษาอังกฤษของเราเนี่ยคืออะไรนะครับยกตัวอย่างหลาย ๆ ท่านเนี่ยอยากจะเข้าคณะเรียนในมหาวิทยาลัยที่ตัวเองฝันไว้ หรืออยากจะทำงานที่ตัวเองอยากฝันไว้ หรืออยากจะได้รายได้ที่มากกว่านะครับอยากจะโปรโมทหรืออยากจะต่อยอดธุรกิจนะครับออกไปสู่ระดับสากล ลองดูเป้าหมายของตัวเองคืออะไรนะครับ วันนี้สามารถฝึกภาษาอังกฤษได้เรียกว่าง่ายดายมากขึ้นนะครับ ไม่ว่าจะเรียนออนไลน์จะที่ไหนก็แล้วแต่นะครับ แต่อย่างน้อยที่สุดเนี่ยผมมองว่า Wall Street ของ English ของเราเนี่ยได้รับการรับรองหลักสูตรมาตรฐาน แล้วก็มีประสบการณ์ยาวนานทั่วโลกเนี่ยนะครับ เราเปิดบริการมากว่า 50 ปี ในประเทศไทยก็ 20 กว่าปีแล้วนะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับผู้ที่อยากจะเริ่มต้นเรียนภาษาอังกฤษอย่างมีประสิทธิภาพ แล้วก็ได้ผลลัพธ์อย่างรวดเร็วครับ
ค่ะสุดท้ายค่ะฝากถึง Wall Street English นะคะว่าใครอยากเข้ามาเนี่ยคือสามารถเข้ามาเรียนได้ที่ไหนบ้างติดต่อทางช่องไหนได้บ้าง
ครับก็เพื่อเป็นการเฉลิมฉลองนะครับครบรอบ 20 ปี ตอนนี้เราก็มีแคมเปญพิเศษนะครับให้กับเรียกว่าทุกๆคนเลย ไม่ว่าจะสะดวกนะครับเดินทางเข้ามาใน center ของเราหรือ Wall Street English ของเราทั้ง 13 สาขา หรือถ้าไม่สะดวกนะครับอยู่ที่ไหนในประเทศไทยก็แล้วแต่สามารถนะครับคลิกเข้าไปในเว็บไซต์ของ Wall Street English ได้นะครับ www.wallstreetenglish.co.th นะครับสามารถที่จะเข้าไปทำแบบทดสอบภาษาอังกฤษ อันนี้ก็เป็นแบบทดสอบที่เป็นมาตรฐานระดับโลกเทียบเท่ากับ CEFR โดยที่ไม่มีเงื่อนไขใดทั้งสิ้นนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นการเปิดโอกาสที่ทุกคนได้ทดสอบระดับภาษาอังกฤษของตัวเองด้วยครับ
ดีใจมากครับ ดีใจมากที่ได้มาเป็นส่วนหนึ่งกับ Wall Street English นะครับ ก็เอาจริงๆก็เป็นแบรนด์ที่ เอาจริงๆก็เราก็เห็นชื่อ Wall Street มาตั้งแต่เด็กๆแล้วล่ะเออแบบคุณแม่ก็เคยแบบว่าถามว่าไปมาเรียนไหมมาสมัครอะไรอย่างเงี้ยครับก็มีมาตลอดอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็วันหนึ่งวันนี้ดีใจมากแล้วผมจะเอาโบรชัวร์กลับไปให้คุณแม่ด้วยว่าวันนี้เราได้เป็นส่วนหนึ่งกับทาง Wall Street English แล้วครับ
อย่างภาษาอังกฤษ มันเนาะมันสำคัญ
คือในส่วนของการทำงานเนี่ยภาษาอังกฤษเรียกได้ว่าทุกวันนี้มันมีความสำคัญเพิ่มขึ้นอยู่แล้วครับเพิ่มขึ้นอยู่เรื่อยๆครับผมเพราะว่าการติดต่องานการคุยงานหรือว่าการเขียนแม้กระทั่งการเขียนอีเมลเอง หรือว่าการพูดคุยมีความสำคัญมากๆเพราะว่าภาษาอังกฤษอย่างที่บอกไปว่ามันเป็นสื่อกลางเนาะมันเป็นแบบภาษาที่ใช้ในการสื่อสารระหว่างกันและกันในทุกๆประเทศ ก็เอาจริงๆทุกวันนี้ก็ได้ใช้ภาษาอังกฤษค่อนข้างเยอะเราคิดว่าที่ผ่านมาทั้งชีวิตก็สั่งสมประสบการณ์มาเพื่อให้ตอนนี้แหละเราได้ใช้รวมถึงการเรียนเนี่ยตัวผมเองก็คลุกคลีกับภาษาอังกฤษอยู่แล้ว เคยผ่านช่วงเวลาที่เราไม่มั่นใจในการใช้ภาษาอังกฤษมาอยู่แล้ว จนวันนี้เรารู้สึกว่าเออถ้าวันนั้นเราได้เจอ Wall Street English เร็วกว่านี้เราก็อาจจะมีการเดินทางของเราอาจจะเปลี่ยนไปในอีกรูปแบบหนึ่งก็ได้ไม่แน่เหมือนกันก็ฝาก Wall Street English นะครับสำหรับการเรียนภาษาอังกฤษแบบ friendly lively ตามไลฟ์สไตล์สุดๆนะครับผมก็มาใช้ภาษาอังกฤษกันแบบ จะถูกจะผิดไม่เป็นไรเลย แต่ขอให้ได้ใช้ก็ขอให้มาลองใช้กันที่นี่ครับ
ที่ผลงานของเราตอนนี้ซีรีส์ผู้จัดหลายคนแบบเอ๊ะมันยังไงพี่ครับ
เราก็ยังทำเบื้องหน้าอยู่ เราไม่ได้หายไปไหน นะครับ ก็เดี๋ยววันที่ 9 มีนาคมนี้นะครับ เรื่องภาพยนตร์เรื่องหุ่นพยนต์นะครับ ก็จะฉายในทุกโรงภาพยนตร์แล้วนะครับ ผมก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ในเรื่องหุ่นพยนต์นะครับผมก็มีทั้งน้องภูวินเอง มีพี่นิกเนาะแล้วก็มีนักแสดงคนอื่นๆอีกมากมายครับผมก็เรียกได้ว่าทุ่มเทเต็มที่ตัวพี่ไมค์เองร่วมกับก็ทุ่มเทเต็มที่สถานที่ถ่ายทำก็คือ โหดมาก <laughs> โหดมากน่ากลัวมากนะครับผมก็ฝากให้ไปรอติดตามชมกันได้ในโรงภาพยนตร์วันที่ 9 มีนาคมนี้ครับผม
ผลงาน จัดของเรา
ก็เรียกได้ว่า กึ่งกลางแล้วกันทั้งผู้จัดทั้งนักแสดงแล้วกันนะครับ ก็ค่อยๆรักก็ถ่ายทำอยู่ครับผมก็เรียกได้ว่ากำลังเข้มข้นเลยครับผมส่วนเราก็ มีบทบาทในเรื่องด้วยเหมือนกันก็อยากให้เราติดตามด้วยเช่นกันครับผมแล้วก็ฝากพี่แมนกับน้องเบนด้วยนะครับ บอกเลยว่าทั้งสองคนนี้ก็เต็มที่มากๆรวมไปถึงนักแสดงคนอื่นๆด้วยที่ เดี๋ยวจะได้รู้กันว่า
จะมี
จะเป็นยังไงจะเป็นใครจะมาจากไหนจะบอกว่ารับบทบาทอะไรในเรื่องนี้นะครับผม
จะมีแบบเซอร์ไพรส์ให้ว้าวอะไรอย่างนี้หรอครับ ก็ค่อยหาอะไรของเรา
อ๋อเซอร์ไพรส์มีแน่นอนครับผมก็อยากให้เราติดตาม เร็วๆนี้เนาะเร็วๆนี้ครับผม นี่โหเรา
นี่อ่ะขอ
พูดได้ขนาดนี้เลยเหรอภายในเดือนนี้เลยเหรอ
spoil มาแล้วอ่ะขอ spoil มาแล้วอ่ะไปที่ต่อได้ไหม
ขยี้ต่อเลยเหรอ ข่าวแล้วนะถ้าข่าวแล้วนะตอนเนี้ย
มันจะมีความพิเศษอะไรมาเลยครับนี่
บอกเลยว่า
spoil มาแล้ว
พิเศษมากแล้วก็เรียกได้ว่าหลาย ๆ คนอาจจะรอติดตามดูอยู่ด้วยใน topic นี้แต่ว่า อยากพูดนะแต่พูดได้แค่นี้
นิดนึง
เนี่ยแหละเยอะแล้วนะ
เยอะแล้วก็รอติดตามกัน
เลยตามเร็วๆนี้แล้วนะครับผม
ตอนนี้ถ้าเป็นเปอร์เซ็นต์มันได้สักเท่าไหร่นะ
โอ้เปอร์เซ็นต์เหรอ สัก
ครึ่งไหมหรือ
30-40
40
หน้า30-40ประมาณนี้ครับผม
มันช้าไปไหมหลายคนอาจจะบอกว่าอยากดูแล้ว
ขอโทษนะครับขอโทษนะครับ
มันช้าไปนะตั้งแต่เราเปิดกล้องบวงสรวงถ่ายทำแล้วมันเป็นระยะเวลาสักประมาณนึงแล้ว
ขอโทษนะครับ เอาจริงๆนะยากมากยากยากยากจริงๆตั้งแต่ cast ตั้งแต่แบบ process ทุกอย่างเลยอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่า เอาจริงเต็มที่อยู่แล้วคืออย่างที่บอกไปว่าถ้ามันยังไม่ดีอ่ะเราไม่อยากทำเราไม่อยากปล่อยเอา เราอยากทำให้มันดีที่สุดอยากให้มันออกมาเรารู้สึกว่านี่แหละเราทำสุดความสามารถแล้วจริงๆก็รอติดตามกันต่อไปครับไม่นานเกินรอแน่นอนครับผม
ช่วงไหนที่เราวางแผนไว้กลาง
อุ้ย อุ้ย
1 2 3 4ถ้ากลาง
เดี๋ยวรอเซอร์ไพรส์เดือนนี้แหละ
เราก็คือเดี๋ยวจะมีอะไรแบบให้ได้เห็นกันบ้างแล้ว
ครับผม ใช่ครับ เบื้องหน้าเราไม่ได้หายไปไหนอยู่แล้วครับตัวสตาร์ทอัพเองก็ยังถ่ายอยู่ครับกับน้องเบลเนาะพี่เกรซพี่ก้อยอะไรอย่างงี้ครับผมก็ถ่ายอยู่ดูเดือดเข้มข้นมากครับผมเรียกได้ว่า มันๆเลยเรื่องนี้ก็อยากให้เราติดตามด้วยครับ
งานมือของจะได้เห็นอะไรพิเศษไหมแฟน meet หรืออะไรบินไปต่างประเทศอะไรอย่างนี้มีไหม
อุ้ย อุ้ย ก็ไม่แน่นะ
อ๋อ
ก็ไม่แน่นะต้องรอ
คือเป็นยังไงในแบบต่างประเทศไม่หลายคนแบบเริ่มบินกันออกไปเจอแบบแฟนคลับอะไรอย่างนี้บ้างแล้ว
ปลายปีที่ผ่านมาก็ได้ไปญี่ปุ่นมาเนาะก็ดีใจที่ได้เจอพี่น้องแฟนคลับ ในประเทศอื่นๆด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็หวังว่าจะมีโอกาสได้ไปหวังว่าจะมีโอกาสได้ไปครับ ก็ อยากให้เราติดตาม
งานอื่นๆงานพวกงานเพลงหรืองานอะไรมันจะมีออกมาให้แฟนคลับหรืออะไรได้มาฟัง
อันนี้ต้องรอติดตามเช่นกันครับแต่ตอนนี้ทุ่มเทให้กับการถ่ายมากๆครับผมเพราะว่า มันมีทั้งสองเรื่อง ตอนแรกมีสามเนาะหุ่นพยนต์ก็เพิ่งปิดกล้องไปตอนนี้ก็อยู่ในช่วงใกล้ฉายละตอนนี้เรามีอีกสองเรื่องก็ทุ่มเทอยู่ในส่วนนี้ครับผม
ก็งานหนักก็ยังทุ่มเทเวลาการเรียนป.เอกอะไรเลย
แน่นอนครับทุกอย่างครับผมว่าทุกอย่างมันคือการเรียนรู้แหละเพราะว่าเอาจริงๆเดี๋ยวนี้บางทีเราเปิดโทรศัพท์เปิดอะไรเงี้ยเรา คือผมชอบโดนยิง ad ว่าโดนยิง ad พวกคอร์สเรียนพวกอะไรอย่างเงี้ยแบบว่าเป็นแบบว่า short course เรียนแบบไฟแนนซ์เรียนแบบ economic เรียนอะไรอย่างเงี้ยมัน ผมว่าทุกวันนี้มันมีความน่าสนใจมากๆนะเพราะว่าแบบ short course 8 week จบแล้วได้ certificate ด้วยอะไรอย่างเงี้ยเออผมว่ามันเป็น alternative ที่ดีนะมันเป็นแบบตัวเลือกที่ดีในการที่แบบว่าบางคนอยากอาจจะสนใจในด้านแบบmarketing หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยก็แบบว่า ลองศึกษาดูได้ทุกวันนี้มันมี ช่องทางหรือว่าการเรียนการสื่อการเรียนการสอนที่มันเพิ่มมากขึ้นเยอะมากๆก็เอาจริงผมว่าดีมากครับผมแต่ว่าด้วย base ที่มันเป็นภาษาอังกฤษอ่ะเราก็ต้องใช้ภาษาอังกฤษในการเรียนรู้เนาะเพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงครับผม Wall Street English ช่วยคุณได้แน่นอนครับ
ได้ ที่จริงที่ความสนใจเลยไหมขอตอบเอาเองให้เรียนพิเศษเลยมันมีไหม
มีครับคือเอาจริงๆผมก็คือผมเป็นคนขี้สงสัยนะ <laughs> ผมคนขี้สงสัยหมายถึงว่า เราชอบตั้งคำถามให้กับอะไรหลายๆอย่างมันก็แบบว่า เอออยากรู้เรื่องนู้นอยากรู้เรื่องนี้อะไรเงี้ยการค้นคว้าการหาข้อมูลหรืออะไรอย่างเงี้ยเออมันก็สนุกดีครับมันรู้สึกว่าเราไม่ได้หยุด อยู่กับที่เราได้เดินไปข้างหน้าเราได้พัฒนาตัวเองต่อไปเรื่อยๆเรื่องที่ไม่รู้ก็ได้รู้ แล้วพอได้รู้เราก็จะรู้ว่าเรื่องเรื่องนี้มันมีอะไรให้รู้อีกเยอะมากนะก็ อย่าหยุดตั้งคำถาม <laughs> อย่าหยุดสงสัยครับผม
ตอนนี้เป็นไงทั้งเรียนทั้งงานทั้งอะไรเยอะแยะเลย
ก็ดีครับสนุกดีครับมันดีครับ
กับภาค
<laughs> มันดีครับก็ห้ามเจ็บห้ามป่วยห้ามตาย
มีเวลาพักไหม
<laughs> ไม่ค่อยครับผมแต่ว่าก็ได้นอนบ้างนะครับได้นอนบ้างครับ
นอนวันละ
เยอะอยู่ครับประมาณสัก6ครับ6 7ได้อยู่ครับได้อยู่
ฝากหน่อยสำหรับใครตามอะไร
ผมก็ฝากด้วยนะครับกับ Wall Street English นะครับก็เข้ามาดูได้นะครับทุก ทุกที่เลยทั้ง13สาขานะครับก็ เป็นสถานที่ที่ทำให้คุณ ได้ใช้ภาษาอังกฤษได้อย่างเต็มที่แน่นอนครับผมก็ฝากภาพยนตร์เรื่องหุ่นพยนต์ด้วยนะครับวันที่9มีนาคมนี้เดี๋ยวเจอกันแน่นอนครับก็อีก2เรื่องก็ถ่ายทำอยู่เต็มที่แล้วก็ฝากรอเซอร์ไพรส์ของค่อยๆรักในปลายเดือนนี้ด้วยครับผม ครับเยอะเหมือนกันนะครับฝากด้วยนะครับ